แน่นอนนี่คือสคริปต์เสียงความยาวประมาณ 700 คำในภาษาไทยซึ่งเขียนขึ้นตามภาพที่คุณให้มา เกี่ยวกับรัสเซียสูญเสียเรือติดอาวุธในสงครามกับยูเครน ไม่มีหัวข้อหรือหมายเลขเหมาะสำหรับใช้เป็นเสียงพากย์ข่าวหรือวิดีโอ YouTube แบบสรุปสถานการณ์เชิงวิเคราะห์ หลังจากการสู้รบที่ยืดเยื้อมานานระหว่างรัสเซียและยูเครน สถานการณ์ล่าสุดในทะเลดำกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่ารัสเซียสูญเสียเรือติดอาวุธอีกลำจากการโจมตีของยูเครน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในทั้งสื่อยุโรปและสื่อเอเชีย เนื่องจากถือเป็นอีกหนึ่งความเสียหายที่กระทบต่อขวัญกำลังใจของกองทัพรัสเซียโดยตรง จากข้อมูลเบื้องต้นยูเครนได้ใช้ยุทธวิธีแบบใหม่ในการโจมตีครั้งนี้ โดยผสมผสานการใช้โดรนโจมตีทางอากาศและโดรนทางทะเลเข้าไว้ด้วยกัน เป้าหมายคือเรือติดอาวุธของรัสเซียซึ่งประจำการอยู่ใกล้ชายฝั่งคาบสมุทรไครเมีย การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลากลางคืน ซึ่งช่วยให้ยูเครนสามารถเคลื่อนไหวได้โดยไม่ถูกตรวจจับจากระบบเรดาร์ของรัสเซีย เมื่อโดรนเข้าใกล้เป้าหมายระบบป้องกันของเรือรัสเซียได้พยายามตอบโต้ แต่จำนวนโดรนที่มากและการเข้าประชิดในระยะใกล้ทำให้เรือไม่สามารถรับมือได้ทั้งหมด เสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องและภายในเวลาไม่นานเรือรบลำดังกล่าวก็เกิดเพลิงไหม้และจมลงในที่สุด ภาพจากดาวเทียมที่เผยแพร่โดยฝ่ายยูเครนแสดงให้เห็นควันไฟลอยขึ้นจากพื้นที่ที่เชื่อว่าเป็นจุดเกิดเหตุ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า การสูญเสียเรือรบครั้งนี้มีนัยสำคัญอย่างมาก เพราะเรือลำนี้เป็นหนึ่งในหน่วยที่ใช้ป้องกันแนวชายฝั่งไครเมีย และยังทำหน้าที่คุ้มกันเรือขนส่งอาวุธของรัสเซียในทะเลดำ การถูกโจมตีและทำลายเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เพิ่มขึ้นของยูเครนในการทำสงครามแบบไม่สมมาตร ยูเครนเองก็ออกแถลงการณ์หลังเหตุการณ์นี้ว่า นี่คือผลขององค์การทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพและเทคโนโลยี พร้อมระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการตอบโต้ต่อการยิงขีปนาวุธของรัสเซียที่ถล่มเมืองสำคัญของยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่รัสเซียยังไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเรือของตนถูกทำลาย แต่สื่ออิสระหลายแห่งในรัสเซียเองก็รายงานว่ามีการสูญเสียจริง ด้านประชาคมโลกโดยเฉพาะประเทศในยุโรปตะวันตกได้ออกมาชื่นชมความสามารถของยูเครนในการป้องกันตนเอง และยังย้ำว่าจะให้การสนับสนุนทางเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ยูเครนสามารถต้านทานแรงกดดันจากรัสเซียได้ในระยะยาว ขณะที่ในรัสเซียเองเหตุการณ์นี้สร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองภายในอย่างเห็นได้ชัด ประชาชนบางส่วนเริ่มตั้งคำถามต่อการดำเนินสงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2 ปีแล้วมีทั้งเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลหาทางเจรจา และเสียงสนับสนุนให้เดินหน้าต่อไปเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของชาติ ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ผู้นำรัสเซียยังคงยืนยันว่าการปฏิบัติการพิเศษทางทหารจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ในอีกด้านหนึ่งนักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าความเสียหายของเรือรบและค่าใช้จ่ายทางทหารที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างหนัก โดยเฉพาะเมื่อถูกคว่ำบาตรทางการค้าจากนานาประเทศต่อเนื่อง ส่วนยูเครนแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากโลกตะวันตก แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายในการฟื้นฟูเมืองและโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายจากสงคราม สื่อหลายสำนักมองว่าการโจมตีเรือรบครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามในทะเลดำ เพราะเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียไม่ได้ครองความได้เปรียบอีกต่อไป และยูเครนกำลังค่อยๆพลิกเกมด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ภาพของโดรนขนาดเล็กที่สามารถทำลายเรือรบขนาดใหญ่ได้ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ที่อาศัยความชาญฉลาดมากกว่าอาวุธขนาดใหญ่ ในท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความสูญเสียของรัสเซีย แต่ยังเป็นการแสดงพลังของยุทธวิธีใหม่ๆที่เปลี่ยนสมรภูมิไปอย่างสิ้นเชิง โลกกำลังจับตามองว่าเหตุการณ์นี้จะนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงขึ้นหรือจะเปิดทางให้มีการเจรจาสันติภาพในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือทะเลดำจะยังคงเป็นเวทีสำคัญขององค์การต่อสู้ระหว่างสองประเทศ ที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอยในสงครามแห่งศตวรรษนี้ ต้องการให้ฉันจัดเสียง voice over ให้เป็นโทนแบบไหนหมายเช่น ข่าวจริงจัง เล่าแบบสารคดี หรือสไตล์ YouTube พูดเร็วหน่อย